สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง MR หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ โอเคครับแล้ววันนี้เราอยู่กับอัปเดตของใส่นะของ ฟอชชิล นะครับ เดือนสิงหาคม อ่ะ เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนอื่นนะฮะเรามาดูที่ status ก่อนครับ status เนี่ย crit rate ยังอยู่ที่ หกสิบแปด เหมือนเดิมนะครับ หกสิบแปดทับหกสิบแปด นะ Attack เนี่ยอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย ครับผม Attack Rate อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะ crit damage เนี่ยอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ แล้วก็ Sword Amp อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า นะฮะเจาะเกราะอยู่ที่ สามร้อย นะครับ แอคคูนี่อยู่ที่ เจ็ดร้อย นะครับ ตอนนี้ Final Damage Increase นะครับ อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแอดตีใส่มอนเนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยสอง เปอร์นะตอนนี้นะครับ แล้วก็ status ป้องกันครับผม Defense เนี่ยอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย ครับ Defense Rate อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย นะ แล้วก็อ่า Damage Reduction เนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบสอง นะครับ การล้มเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มีการเจาะเกราะครับอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสาม นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Final Damage Decrease ครับผมอยู่ที่ สี่ เปอร์นะ อ่ะ ทีนี้นะครับ อ่า หน้าดูดเลือดเนี่ยมันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ ดูดเลือด สาม เปอร์นะ คงไว้แล้วก็ส่งขยายดูดเลือดนะครับ จริงๆชิลเนี่ยประมาณร้อยหนึ่งก็ ก็เยอะแล้วนะ แต่ว่าอันนี้แอดใส่เป็นหูแวมเก้าสองข้างไง ก็เลยเป็น หนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับ มันก็เลยดูค่อนข้างจะสูงนะฮะ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้นะครับ ของใส่ ของใส่ครับผม หูแวมเก้านะครับ เคออสเก้านะ หูแวมเก้าครับ เคออสสิบนะ คอสิบสามครับผม อ่า กำไรดาส้มครับ ท็อปคลิกยี่สิบเอ็ดนะ แล้วก็กำไรเซน่าเจาะเกราะครับผม คลิกสี่ เอ็ม สี่ นะ เคออสเจ็ดครับ แล้วก็หัวครับผม อ่า หัวคาร์แมนซิกนะครับ บวกสิบเจ็ดนะครับ คลิกสามสิบหก ดี วาย เจ็ดนะฮะ สร้อยครับผม สร้อยงูนะครับ คลิกแปด เอ็ม สาม นะครับ แล้วก็ชามเป็นชามม่วงนะ ชามอเมทิสนะครับ ชามปฏิเสธเจาะเกราะบวกสามนะครับ แล้วก็มอเตอร์ไซค์บลูนะครับผม แม็กสี่ rate ห้าครับผม ออยแท็กสามสิบนะครับ เอ็กซ์ตรีมหนึ่ง เอฟเฟกเตอร์ครับ มอเตอร์เบนลองท็อปนะครับ แล้วก็ Arc of Defense ลองท็อปนะครับ แล้วก็ อ่า เพอร์อ่า Permity Defense หรือคือไอ้สกิลโล่เหลืองอันนี้นะครับ เป็น อ่า เป็นของรองท็อปเหมือนกันนะ แอดจะไม่ได้ใส่ท็อปสักชิ้นหนึ่งเลยนะครับ ในเอฟเฟกเตอร์ แต่ว่าชิลเนี่ย อ่า เป็นรองท็อปก็ใช้ได้แล้วขอแค่มีค่าเจาะเกราะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็โอเคละในระดับหนึ่ง ส่วน Arc of Defense ครับผม ขอแค่เวลา แปด วิก็ถือว่าใช้ได้เยอะแล้วนะครับ อ่ะ ต่อไปครับผมอาวุธนะ อาวุธเป็น Craftsman Six Blade ครับผม บวกสิบแปดนะ แอม เก้า ครับผม คลิสี่สิบแปดนะ เอ็กซ์ สอง นะครับ แล้วก็ ดี วาย เจ็ด นะครับ อีกข้างหนึ่งจะเป็น Craftsman เหมือนกันนะครับ Six Crystal นะ บวกสิบแปด ครับผม แอม เก้า ครับ อันนี้จะเป็น อ่า อันนี้มันยังไม่บูตนะครับ ก็เลยเป็นคลิบวกยี่สิบแปด กับคลิบวกสิบหก นะ เอ็กซ์ สอง เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ดี วาย เจ็ด นะ เสื้อนะครับ เสื้อนี่เป็น Max สอง เอ็ม เจ็ด ครับผม ยังไม่ได้บูตนะ ดี วาย เจ็ด นะครับ อ่ะมือครับผม มือเนี่ยเป็น Attack หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครับ แล้วก็ เอ็ม เจ็ด ครับผมเป็นคลาสแมนชายกานะอันนี้บวกสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ ดี วาย เจ็ด เอาไว้นะฮะรองเท้าครับผมรองเท้า เอ็ม สิบสี่ นะครับ ยังไม่ได้ Extreme ยังไม่ได้ Boost นะครับ อ่าเดี๋ยวรองเท้านี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาทำ Extreme อ่า Epic Boost นะครับ แล้วก็ ดี วาย ให้ดูนะครับสำหรับคนที่ถามมาว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวทำแยกคลิปไว้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วเคยทำรวมไปแล้วนะ เคยทำรวมไปแล้วแต่ว่ามันเป็นการรวม นะครับ มันเป็นคลิปรวมเลยในคลิปเดียวแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะแยกให้ดูเลย เตรียมรองเท้าอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ แหวนครับผม Ring of Luck บวกสามนะครับ Chaos แปดนะครับ แล้วก็ Critical Ring บวกสองครับ Chaos เจ็ดนะ อ่า Tempest Ring ครับผม Chaos แปดครับผม แล้วก็ Awake Tyrant Ring ครับ Chaos แปดนะ อ่ะ costume costume นะครับ อันนี้นะครับ เป็นนามสกุลแอมเรียบร้อยแล้ว ได้อ่าสุ่มได้ อ แอม มาสองนะครับ แล้วก็แม็กหนึ่งคลีแปดครับผม อันนี้นะครับเจาะรูไว้เฉยๆ นะครับ ยังไม่อ่าเจาะรูไว้เฉยๆยังไม่ได้ off เลยนะครับ แต่ว่าที่จะ off เนี่ย ที่จะ off เนี่ยจะเป็น off อ่า ignore resist crit rate นะครับ หรือก็คือไม่สนใจค่าปฏิเสธ crit rate ของฝั่งตรงข้ามนะครับ อันนี้คือสิ่งที่จะ off เลยนะ แล้วก็ทำมาแล้วก็ทำนามสกุลไว้เป็น crit damage ครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์นะ อ่ะ ส่วนปีกครับผม ปีกไปเลือกเก้าร้อยนะครับ อ่า ประมาณนี้ อื่นๆครับผม ก็ลูกบาศก์ยี่สิบนะครับ กับลูกบาศก์เก้าสิบห้า นะครับ อันนี้ต่อตลอดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเลเวลยังไม่ตันเลยนะฮะ อย่างที่เห็น อ่ะ ต่อไปครับผม rune rune นะครับ rune เนี่ย ตอนนี้มี สิบเจ็ด ช่องครับผม มีดูดเลือดนะครับ มี max cri นะครับ มี strength นะ มี Attack ครับผม มี Sword Amp ครับผม มี Defense Rate ครับผม มี Reduction นะครับ มี Attack Rate ครับผม มีการล้มนะครับ มี Dex นะครับ มี เอ็ม พี นะครับ มี Int นะครับ แล้วก็มี Crit Damage ครับผม แล้วก็มีการ stun นะฮะ แล้วก็มีเลือดนะครับ แล้วก็มี Accuracy ครับผม แล้วก็มีเจาะเกราะนะครับ rune ที่เรียนต่อไปก็จะเป็น rune การเจาะเกราะนะ อ่ะ แล้วหลังจากนั้นจะเริ่มไล่เก็บ rune level สองครับผม อย่างเช่นเป็นพวก rune แม่นเลเวลสองนะครับ Attack Rate สอง Defense Rate สอง อย่างเงี้ยที่จะเริ่มเก็บนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำเจาะ rune อยู่ อ่ะ เห็นว่า อ่า เห็นว่าจะเริ่มมีของมาแล้วนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้ อ่า ปีกครับผม ปีกเนี่ยหนึ่งร้อยตันเรียบร้อยแล้วครับ สายที่เล่นก็คือสายนี้นะฮะ เอาเลทนะฮะ อ่า ส่วน Merit ครับผม Merit เนี่ยมันขึ้นน้อยนะ เพราะว่า โอ้โห หาเวลาว่างตรงกับวอลเนี่ยยากจริงๆ <laughs> บอกตรงว่ายากจริงนะ ติด ภาระที่บ้านเลี้ยงลูกด้วยอะไรด้วยนะครับ แบบมันไม่ค่อยจะได้เล่นนะฮะ อ่ะ Merit ก็เลยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ จริงๆเนี่ย ถ้าจะเอาให้สุดจริงๆ มันเต็มประมาณ ห้าหมื่น นะฮะ ซึ่งโอ้โหยังไกลเลยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ อ่า สัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงก็ เหมือนเดิมครับ สัตว์เลี้ยงยังไม่ได้ทำอะไรนะ มันเป็นแม็กหนึ่งครับผม แอมหนึ่งนะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มีเจาะเกราะมีแอมครับผม มี strength สิบนะครับ มี crit damage นะ แล้วก็ตรงนี้ครับผมมีพวกโอ้โหกันแอมครับผม อ่า reduction นะครับ เนี่ย เนี่ย reduction สามอันเลยเนี่ย การล้มนะฮะ ประมาณนี้ อ่า จริงๆอ่ะ หน้าสามอ่ะ เอ็ดว่าไม่สวยนะ รีได้นะครับ หน้าแรกอ่ะ อยากได้แม็กเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ แต่ก็ต้องไปหาก่อนนะ ประมาณนี้ อ่า ต่อไปก็ collection ครับผม collection เนี่ย แอดไม่สามารถเปิด อ่า ตรงรายการความสำเร็จได้ไง เพราะว่ามัน มันน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะดูจากตรงเนี้ย อ่ะ เราดูเห็นไหมว่าแอดจะทำแบบ อ่า อย่างน้อยคือให้ได้สักสามสิบเปอร์นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยัง ตอนนี้ยังไม่ได้สามสิบเปอร์ทุกอันนะ ถ้าดูจากใน dungeon เนี่ย ก็จะมียี่สิบเก้านะครับ ห้าสิบหก สิบแปด อะไรอย่างเงี้ย ห้า ไอ้ห้าสิบเก้า อะไรอย่างเงี้ย นะ มันก็มีมาเรื่อยๆ มีมาเรื่อยๆเลยครับ เห็นไหมว่าจะมีเกือบทุกช่องเลยนะ ที่แบบว่าพอที่จะทำได้ก่อนก็จะมีเอาไว้เกือบทุกช่องเลย นะฮะ นี่ประมาณนี้เลย เอาคือแบบ เอาเกือบหมดเลยนะ อ่า สิ่งที่ชิวเอสจะไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่คือจะเป็นค่าหลบครับ อย่างพวก evasion นะ เห็นไหมว่าเนี่ย อ่า evasion หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับผม ศูนย์ นะฮะ อ่า แต่ถ้าว่าเป็นพวกค่า attack rate หรือว่า defense rate เนี่ย ยังเอาอยู่นะครับ แต่ว่าบาง แต่คือ บางอย่างมันก็ใช้ของแพงเกินไป หรือว่ากำลังทำช่องอื่นอยู่ เพราะอันนั้นคือมันก็จะเป็นศูนย์อยู่อะไรอย่างเงี้ย ในบางช่องนะฮะ ประมาณนี้ นะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือแนะนำว่า ให้เรามาทำพวกค่าเจาะเกราะก่อนนะครับ อย่างเช่น เวอร์เนี่ยแนะนำมาตรงนี้เลยครับ เนี่ย หน้าสุดท้ายเลยครับ เพเนสิบห้าครับ ถ้าทำเต็มร้อยนะ อ่ะ แต่ถ้าทำไม่เต็มจะได้เพเนห้าครับ อ่ะ ทำเนี่ย เนี่ยทำประมาณนี้ก็ได้ครับ ยัดพวกไบออฟนะ เนี่ยไบออฟ แล้วก็ อ่า เป็นโซคอนะครับ อ่า เป็น เป็นโซคอสามอันนี้นะครับ แล้วก็มาอันนี้อีกอันนึงก็ได้ แบบแอดก็ได้นะครับ อ่า เนี่ยประมาณนี้มันก็จะได้แบบประมาณสักสามสิบเปอร์แล้วนะฮะ อ่ะ ส่วน special นะครับ special เนี่ย แนะนำเลยจะเป็น อ่า ตรงที่ ตรงที่ลิงครับผม เนี่ย accessory นะครับ ลิง นะ ตรงนี้เนี่ยได้เจาะเกาะเจ็ดสิบครับผม ถ้าทำเสร็จนะ แต่ถ้าไม่เสร็จเนี่ยจะได้เจาะเกาะยี่สิบเอ็ดครับ ถือว่าเยอะนะ อ่า อ่า แล้วก็มายัดที่ถูกๆเลยครับ เนี่ย พวก critical ring กับ ring of luck บวกหนึ่งครับผม เนี่ย อ่า ring of fighter บวกห้าอย่างเงี้ยนะ บวกหกนะครับ บวกเจ็ดอย่างเงี้ย อ่ะ โดดได้บวกเก้าหน่อยนะฮะ หรือว่ามี อ่า หรือว่าใครหาบวกแปดได้ก็ใส่ไปนะฮะ ประมาณนี้ เนี่ย เนี่ย ประมาณนี้นะครับ อ่า อันไหนถูกๆก็ยัดไปนะ เนี่ย อ่ะ เห็นไหมมือกราฟนะครับ เนี่ย หัวใจคิลเลียนนะครับ คือ ยัดได้หมดเลยนะ เท่า เท่าที่เราจะหาได้เลย นะครับ ประมาณนี้ อ่าที่ที่หลักๆที่อยากให้ทำก่อนก็มีมานี้ครับ เรามาหาเจาะเกาะได้จาก ตรงสมุดได้นะฮะอ่ะส่วนที่เหลือก็ลองไปไล่ๆดูกันดูครับว่าจะทำอันไหนเป็น อย่างต่อไปนะครับขยะเนี่ยอย่าลบทิ้งเล่นนะ อันไหนกดใส่สมุดได้กดใส่ไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็เต็มอีก นะฮะ โอเคครับผม ก็ฝากไว้หน่อยครับสำหรับ Line Official ของเกม CabalMobile ครับ มีแจกของทุกเดือนนะ อย่าลืมไปแอดไลน์กันด้วยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป นะครับผม แล้วก็ขอบคุณสำหรับสมาชิกทุกคนนะครับ ที่กดสมัครเข้ามาเลยนะครับ ใครอยากสนับสนุนแอดให้มีทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ ก็ สมัครสมาชิกเข้ามาได้ครับ มามาช่วยเหลือกันได้นะฮะ โอเคครับ วันนี้ มีเท่านี้แล้วครับผม บ๊ายบายครับทุกคน